กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับ
อืมอืมเอาเจริญพรเจริญพร
ค่ะปู่ค่ะ
ปู่ก็ค่ายากอยู่อัน เอฟ ซี หลาย
จ้า
เอฟ ซี เพิ่นโทรมาหลาย
อ๋อธรรมดาเนาะปู่เนาะสามตัวตรงเนาะ
อืมอืม อืมอืม
ค่ะ
มันโทรเข้ามาหลาย เอฟ ซี ก็เลย
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนปู่ก็ฝันดีเด้
ค่ะปู่
เมื่อคืนก็ฝันดีอยู่ฝันดีแต่ว่าบ่ทันได้เป็นโตไหม
ค่ะ โอ้บ่ทันได้ได้เป็นตัว
ครับ
อืม
ฝันว่าจังไดคะปู่
ฝันฝันว่าได้ได้บวชอีกพะนะ
อืมได้บวชอีกว่าติปู่
เออ
ค่ะ
ปู่ฝันว่าได้บวชอีกเอ้าสิบ่เข้าหกตัวพุ่นติบัดนี้
รางวัลที่หนึ่งพุ่นติ
เอาวังหนึ่งหันก็บวชเที่ยหนึ่งก็ได้สามตัวแล้วเนาะบัดนี้ไปบวชเที่ยสองสิบ่เข้าหกตัวซั่นบ่ซั่นดอก
อืม ค่ะ อันอันหกตัวของปู่ตัวใดก่อนคะปู่
หกตัว
ค่ะ
อันเก่าหั่นบ่
อันเก่าหั่นล่ะ
ปู่ก็เขียนกระดาษใส่อันเขียนตัวเลขใส่หมวดว่านี่
ค่ะ เอาบ่เป็นหยังค่ะปู่
นี่อันเก่าก็ได้เออนี่เด้หกสี่สอง
นี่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 
สามหกหนึ่งนี่เด้
นี่ภาพพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเนาะหาเทียบพ่อแม่พี่น้องบ่ทันได้เห็น
อืม อันอันอันเก่าหลักฐานเก่าติ
หลักฐานเก่านี่ล่ะปู่
โอ้ยปู่ว่ามันสิบ่ได้ใช้ปู่มันเขียนตัวเลขใส่
โอ้บ่เป็นหยังค่ะ
อืมเอาแต่ซุ่มออกปากกาอันนี่เอา
ค่ะ นี่เด้เด้อพี่น้องเด้อนี่
อืม
หกสี่สองนะคะ เขาเต็มเต็มสามตัว
ปู่มันเขียนนั่น อย่างอื่นเล่นใส่นั่นนะ
ค่ะ อืม
เอาแต่ตัวปากกามีมิกิเนาะ
จ้า
แต่นี่ซุมตัวเลขที่นั่นอันเก่า
ครับ
อืม ค่ะ
ปู่ว่าสิบ่ได้เอามาออกอีกปู่เพิ่นเลยเขียนทับอันนั่นเขียนใส่
เออค่ะ ค่ะอ๋ออันอันอันนี้แม่นบ่ปู่ที่ปู่ฝันว่าอันเป็นรางวัลที่หนึ่งนี่ ตัวตัวนี้มาก่อนหรือว่าตัวนี้ชุดนี้มาก่อนคะ
มื้อสิออกปู่ว่าสิโทรไปหาโยมมันบ่เพิ่นบ่รับสายปู่นะมันแต่ว่ามันก็สวยแล้วล่ะแต่ว่าปู่ก็เลยว่าอยากให้ออกปู่ว่าสิปู่ปู่มานิมิตฝันว่าเลขออกแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าหกสี่ปู่เลยว่าเอ้ยหกสี่เขาถูกแตกตึมๆอยู่ว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
เลขออกหกสี่ว่าซั่นแม่นปู่มาเบิ่งของเจ้าของแม่คือคือออกจั่งซั้นน้อบัดนี้คือได้ลงมีบ่น้อเลขหกสี่บัดนี้วะก็เลยมาหาเบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
ยามยามยังอยู่ในความฝันล่ะมาหาเบิ่งก็เลยมาหาเบิ่งอยู่ในความฝันโอ้ได้ลงไว้บ่น้อเลขหกสี่คือออกจั่งซั้นเนาะบัดนี้ว่าซั่นดอก
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ยามมื้อเช้าปู่ก็เลยมาเบิ่งอยู่นี่ห้วย
ค่ะ
มีอยู่ตัวนี่หกสี่สองพุ่นตัวนี่ซั่นดอก
อืม
ปู่ก็เลยว่าเพิ่นสิให้ออกตัวนี้ก่อนบ่นี่ซั่นดอกเพิ่นมาให้นะ
ค่ะ
เพิ่นมาให้มื้อสุดท้ายเพราะว่าปู่แต่ปู่ฝันจากลงไปแล้วปู่มาฝันว่าได้หอนะ
ค่ะ
ปู่หอปกติหอนี่สิหอไปเดินเหินเดินอากาศได้นะบัดนี้ปู่เพิ่นหอกลับบัดนี้
อืม
ปู่หอกลับเอ้า หอกลับนี่เลขปู่สิบ่กลับบ่ปู่ว่านะ
ค่ะ
ปู่ก็มาคิดอยู่หลายมื้ออยู่บัดนี้ มื้อสุดท้ายเลยมื้อวันที่สอง
ค่ะ
มื้อคืนวันที่หนึ่งเนาะ
ค่ะ
ครับ
มื้อเช้ายามสิเป็นวันที่สองปู่เลยมานิมิตฝัน
ค่ะ
ว่าเลขออกแล้วหกสี่เขาถือกันแซวซาเลยว่าซั่น
โอ้
เพิ่นมาให้ความฝันปู่นั่นน่ะ
ค่ะ
ปู่เลยว่าที่แรกปู่ก็บ่ทันรู้ดอกปู่เขาเจ้าแซวซาอยู่เขาเจ้าทั้งหัวทั้งข่าวนั่นน่ะแตกบึ้มๆอยู่ก็เลยถาม
อืม ว่าเลขออกหกสี่ติ
เออเลขออกหกสี่
ค่ะ
ปู่ก็เลย ไปถามเขาเจ้าเบิ่งกันนะเขาเจ้าคือม่วนกันเถอะเขาเจ้าว่าว้ายถือเลขว่าแซวซาหมดนะ
อืม
หมดอยู่วัดนี่ล่ะ
อยู่ในวัดนี่มันบ่ปู่
เขาเจ้าเออเขาเจ้าถือหมดเลยว่าซั่นว่า
ค่ะ
มันนี่ปู่ก็เลยไปถามเขาเจ้าว่าเลขออกหกสี่แม่มันนี่ คือออกจังซั่นเนาะบัดนี้ว่าคือก็ของมีบ่เนาะบัดนี้ว่าซั่นดอก
ค่ะ
บัดนี้ปู่ก็เลยมาเบิ่งอยู่ในนิมิตมาเบิ่งอยู่ในความฝันที่เขียนไว้บ่เนาะก็หาเบิ่งบัดนี้ก็เลยก็เลยแล้วไปเลยก็เลยมายามมื้อเช้าก็เลยมา มาคิดความฝัน
ค่ะ
ก็เลยมาคิดความฝันก็เลยว่าเอ๊ะ มีอยู่ตัวเลขหกสี่ซั่นดอก
อืม
ได้เขียนไว้ตัวนี่เด้หกสี่นี่แม่ซั่นดอกเอ้า
ค่ะ
หกหกสี่สองตัวนี้ซั่นดอกก็เลยว่าเป็นสามตัวนะ
ค่ะ
ปู่ก็เลยว่า ปู่ก็เลยโทรไปหาโยมแล้วสิลงว่า เพิ่นสิให้มาออกเลขตัวนี้ต้องแม่นตัวนี้เพราะว่าปู่ฝันว่าได้หอกลับนะปู่ก็ว่าอยู่แล้วเลขตัวใดสิกลับซั่นเด้บัดเพิ่นมาย้ำว่าหกสี่เลขออกหกสี่นี่ปู่เลยว่าเอ้าแม่นแล้วบัดนี้เพิ่นสิให้มาออกตัวนี้ก่อนนะ
ค่ะ
ออกหกสี่ก่อน
อืม ค่ะ
ปู่ก็เลยสิโทรหาโยมนั่นล่ะ
ค่ะ
ก็เลยบ่ได้ก็เลยไปโทรได้แม่รัตมณีก็เลยโทรไปได้พอแห้งลุงเลี้ยง
อืม
ก็เลยปู่ก็เลยบอกเพิ่นว่า ให้เอาตัวนี้มาออกก่อนรางวัลที่หนึ่ง หกสี่เนี่ย
ค่ะ
หกสี่สองเนี่ย
ค่ะ
คันแม่นซื้อสองตัวซื้อหกสี่ถ้าแม่นสามตัวเอาหกสี่สองอ่ะนะ
โอ้ปู่ว่าจั่งซั้น
เออ
ค่ะ
ก็เลยมาเข้า ตัวนี้เลยกูบอกว่ารางที่มึงรางวัลที่หนึ่งให้ซื้อตัวหกสี่สองนี่
ค่ะ
บ่บ่ให้ซื้อตัวข้างหลังนะแต่ว่าก็เขียนไว้อยู่
โอ้ตัวตัวทั้งอันปกตินี่มันหกตัวมันสิเป็น
แต่ แมนมันเป็นหกตัว
ค่ะ
เลขรางวัลที่หนึ่งปู่ว่าจะให้ออกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย ไอ้หกตัวบักลาน่ะเป็นผู้เขียนน่ะนะ
อืมค่ะ
ครับ
เออเป็นผู้เขียนให้ปู่พร้อมบัดนี้ก็ต้องเขียนเพราะว่า มันออกมาแล้วหกสี่สองนี่ออกแล้วแมันบ่
ค่ะ
บัดนี้ยังสามหกหนึ่ง เลขเก้าปู่มันต้องตามมาเอา
อืม เอาแสดงว่าหกสี่สองสามหกหนึ่งมันมานำกัน
เลขรางวัลที่หนึ่งปู่ได้หกตัวเด้เอาละเขียนลูก
โอ้
ครับ
โอ้แสดงว่าเลขกลับเพิ่นความคิดปู่ว่าหกสี่สองนี่เพิ่นสิให้ออกก่อน
อืมปู่มาฝันว่าหอ อืม เขียนวัดปู่วัดป่าอุดรลูก
มันนี่ มันนี่ก็เลยเหลือสามหกหนึ่ง
เดี๋ยวสามหกหนึ่งมานี่
บัดเนี่ย อืมเหลือสามหกหนึ่ง
พอนิมิตปู่มุนิมิตบ่ขึ้นบ่ท่านได้เป็นตัวขันบ่ซั่นก็ต้องรอ
อืม ค่ะ
รอโค้งสุดท้ายอีกทีนึง
ค่ะ อืม คือหกสี่สองสามหกหนึ่งมันมานำกันเป็นรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง
แต่ว่า
ปู่ให้บักลายแยกออกว่าให้แยกซื้อทั้งทั้งหน้าทั้งหลังพร้อมนะ
อืม อืม แต่ว่าบัดนี้หกสี่สองมันเลยออกก่อนแล้ว
แมน
เหลือโตสามหกหนึ่งนี่ว่าท่านได้ออกว่าติปูว่านั่น
แมน อืม
ค่ะบัดนี้ก็เลยเหลือสามหกหนึ่ง
อืม
เอาลูกเขียน
อืมเขียนเขียน
สามหกหนึ่งเนาะปูเนาะ
อืมปู่วัดป่าอุดรแล้วก็เขียนเบอร์โทรปู่
ครับ
เขียนเบอร์โทรปู่ใส่ทางใต้ก็ได้เออ
บัดนี้ก็เหลือตัวนี้แล้วก็ทาโค้งสุดท้ายเนาะปูเนาะ
อืมแต่โค้งสุดท้ายเพราะว่าให้ปู่นิมิตฝันก่อน
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันฝันดีฝันดีฝันฝันว่าจังได
อัดอยู่บ่เนี่ยอืม
ฝันดีฝันว่าจังไดก็ปูลืมแล้ว
ฝันว่าได้บวชอีก
โอ้นั่นเว้าสามเที่ยแล้วเขาน้อยก็จำบ่ได้ทั้งสามเที่ย
แต่ว่าบ่ทันได้เลขเป็นโต อืม
เขียนอะไรครับเขียน
อืม
เขียนอันนี้เขียนสามหกหนึ่งบ่ปู
แม่นเขียนตัวเดียวสามหกหนึ่ง
สามหกหนึ่งมาเขียนตรงนี้หน่อย
เขียนตัวใหญ่ๆเออเขียนใจกลางเออ
อืมตัวใหญ่ๆเลยสามหกหนึ่ง
อืม
อืมค่ะซ้ำนี่บ่ครับปู
คันนั่นก็เอาตัวตัวนั้นไว้นำเพราะว่าตัวเพิ่นลงอาบน้ำก็บ่ทันได้ออกปู่ก็ดี
อันอันนี้ดิบ่ห้าห้าเก้านี่บ่ที่ที่
เออ บ่
หรือว่าตัวใดคะ
ตัวตัวตัวเจ็ดสามมัน
เจ็ดสาม
เขียนลงทางใต้เขียนลงทางใต้
อายุเราบ่นี่ปัว
แม่นอายุหลวงตู่อายุเจ้าวาด
เอออายุอายุเจ็ดสิบสามนะคะอืมเจ็ดสาม
เจ็ดสาม
อายุลุงตู้
อืมอายุเป็นเลขเก่าอยู่ชุดนี่อ่าว่าเลขปู่มันจะออกน้ำกลนจังซี่นะ
ค่ะ โอ้
คือจังนี่คือจังนี่ปู่ก็ลงไปเที่ยนึงก็ได้เอออาจำนั่นล่ะเออเอา
ค่ะ
ครับ
เอามาใส่ให้เพิ่นเบิ่ง
เอาเขียนเขียนตัวนี้ไว้ก่อนนะปูเนาะ
อืม
อ๋อเพราะว่าตัว
ให้เอาไปพิจารณาเบิ่งก่อน
ค่ะ
มันก็ปู่ได้นิมิตได้อีกเที่ยนึงก่อนอันนี้ปู่แต่เก่าคันบ่เอาออกนี่ปู่มันเลขปู่มันจะมาออกน้ำกลนจังซี่นะ
จ้า
อืม
ก็ได้ก็เลยได้เป็นตอนนี้เหลือสามหกหนึ่งกับเจ็ดสามที่เห็นบ่ทันได้มานะปูเนาะ
อืม
สามหกหนึ่งแล้วก็เจ็ดสามนะคะที่เหลืออยู่ปู
อืม
คาดว่านาสิมามันนาสิกลับคือหมายถึงว่ามันนา
แม่นเลขเก่าปู่จะมาออกน้ำกลน
เลขเก้าปูมันนาสิเออแมนโอ้
คือจังหกหนึ่งอันหกหนึ่งแปดนั่นเด้
ค่ะ
ก็มาออกน้ำกลนจังซั่นล่ะงวดที่ปู่บอกว่าให้ซื้อเอารถคันละล้านโยมบ่เอา
ครับ
อืมค่ะ
นั่นล่ะ
โอ้ยคนหน่อยก็บ่มีวัฒนาอยู่ในปัวค่ะ
บ่มีตัวมื้อสุดท้ายปู่โทรหาจังไดก็บ่รับโอ้ยว่าปู่ว่า
นั่น โอ้ ยคนบ่มีสิ้นเนาะปูเนาะ
ตาย คือบ่รับเนี่ยปู่ว่าสิให้ออกตัวนี้ปู่ก็สิบอกให้ซื้อเอาพร้อมหก
ค่ะ ค่ะ
อันสี่สองนี่ซั่นเด้
ค่ะ
ปู่จะให้โยมซื้อเอา
ค่ะอืม
อืม
ค่ะ
อาจก็รอนิมิตปู่ฝัน
ค่ะ
อีกเที่ยนึง
ค่ะปู
อืมก็สิมีอีกเที่ยนึง
ค่ะ
บางนึงหันได้คลิปเดียวนึงบ่แม่นบ่
แม่นค่ะ
อืมปู่ก็โทรตามคลิปสองก็สุดท้ายก็บ่ได้รับบ่ได้ลงปู่ว่าสิให้ออกหกสี่สองเลยนะ
ค่ะ ค่ะบ่เป็นหยังดอกปูงวดนี้ก็สิเข้าอีกสามตัวคือเก่าหั่นล่ะ
อันนี้ให้ไปพิจารณาเบิ่งก่อน
ครับ
ค่ะ
อืมเป็นเลขเก่าปู่แต่เก่ามันคันบ่คันบ่เอานะมาออกมันก็ออกน้ำกลนจังซี่นะเลขปู่
ค่ะ
คันเพิ่นให้มาต้องออกจังซี่นะ
ค่ะ
ครับ
อืมเป็นเลขเก้าปูเด้อที่มันไม่ได้ออกนะคะพี่น้องสาม สามหกหนึ่งกับเจ็ดสาม
อืมอันนี้เป็นอายุเจ้าอาวาส
เป็นอายุเจ้าอาวาส
เพิ่นลงอาบน้ำเด้
ค่ะปู
ก็งวดนั้นก็เห็นว่าเพิ่นอาบน้ำจะเรียกน้อยปู่เอายังมาออกอีกก็สิบเก้าก็เข้าเลยเด้
อืม
สิบเก้าก็เข้า
ค่ะปู
กะมาห้าแปดก็เข้าเด้
ค่ะ
ครับ
อืม
เอามันเข้านำกันเนาะตอนนั้นเนาะ
เออเข้าทั้ง ทั้งบนทั้งล่างเด้งวดฟังผ่านมา
งวดงวดทัดพัดทัดก่อนที่สิออกตัวนี้เนาะ
เออ เออวันที่สิบหกแหม
โอ้ค่ะค่ะ
เข้าทั้ง สิบเก้าเข้าทั้ง
ห้าแปด
ห้าแปดอืม
อืม ค่ะ
บัดนี้ก็มาเข้า รางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
หก
หกสี่สอง
สี่สองสามตัวตรงๆเลย
ค่ะ สามตัวตรง
อืม
โอ้คักแน่เด้อ คักแน่ค่ะ
ครับ
ใกล้หมดเวลาไปล่ะ อืม
ค่ะ
เอาท่านมีเนาะ
จ้าปูค่ะเอา
ครับ
อืม
กลับนมัสการแล้วปูเด้
กราบนมัสการครับ
อืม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 เอา
อสาธุค่ะ